แถมเงินกลับบ้านให้ หนึ่งแสน สดจี๊ดขนาดนี้อดใจไหวหรอกับ Ford Ranger สี่ ประตู สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล ที ปี สองพันสิบแปด คันนี้เลยนะครับ จัดเต็มมาชุดแต่ง off road ทั้งคันเลย กระจังหน้า Ford โลโก้แดง จมูกใหญ่ครอบไฟหน้านะครับ ด้านข้างมาพร้อมกับโป่งล้อดำหมุดเงิน หก นิ้ว ล้อแม็กหยดน้ำขอบ สิบหก นิ้วยางโยโกฮาม่ากระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวบันไดขึ้นลงให้ สติ๊กเกอร์คาด Wildtrak มาให้รอบคัน ระบบห้ามเบรกได้มาดิสคู่หน้า ข้างหลังเป็นดำนะครับ ส่วนด้านท้ายฝาเปิดปิดเป็น pop-up นะครับ มือเปิด Ranger โลโก้ฟอร์ดตรงกลางตัวใหญ่ เซ็นเซอร์มีให้ สี่ จุด สีเต็มไม่มีต้องทำอะไรแล้วเลย มาดูที่ภายในนะครับ คันนี้ได้เลขไมล์มาที่ หนึ่งแสนสองพัน กิโล พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction คอนโซลอยู่ว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งานวิทยุบินเดิมจากโรงงาน ระบบเกียร์ manual หก เกียร์เดินหน้า หนึ่ง เกียร์ถอยหลัง มีดีซีเลตให้ด้วย สอง ช่อง เบาะเดิมจากโรงงาน เป็นผ้าสังเคราะห์ทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาดเลย มาที่ห้องเครื่องนะครับ โอ้โห อย่างเนียนเลยน็อตฝากระโปรงแก้มซ้ายขวาเดิมสนิทไม่มีขยับเลยนะครับมอกก็อยู่ครบด้วยอุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างที่เป็นพลาสติกก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานสุดๆเลยนะ มาพร้อมกับปั๊มเบรก เอ บี เอส ด้วย แล้วก็แบตเตอรี่ Panasonic ด้วย ใครมองหารถ สี่ ประตู ไว้ใช้งาน แนะนำคันนี้เลยเอาไปที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน หก ปีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้า บาท รับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น โล รับประกันช่วงล่างอีก หก เดือน ยังไม่พอซื้อกันสดไม่เก็บแวตจบราคาเต็มก็ส่งฟรีทั่วประเทศสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีเหลือเงินกลับบ้านไปด้วย หนึ่งแสน ประมาณนี้